เผลอแป๊บเดียวมาถึง EP สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ฟัง ส่งท้ายพอดแคสต์สั้นซีรีส์ลดเสียงดังในโรงงานอุตสาหกรรม วันนี้มาพูดกันเรื่อง มาตรการส่วนบุคคล และการติดตามผลครับ แม้ว่าเราจะพยายามควบคุมเสียงทั้งที่ต้นทางและระหว่างทางแล้ว แต่ในหลายกรณีเสียงก็ยังเกินมาตรฐานครับ ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นก็คือ มาตรการส่วนบุคคล เช่น การใช้อุปกรณ์ป้องกันการได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นที่อุดหู earplug หรือที่ครอบหู สิ่งสำคัญคือต้องใช้อย่างถูกวิธีครับ พูดง่ายๆก็คือ ถ้ายังแก้เสียงดังไม่ได้ ก็ให้พนักงาน save ตัวเองก่อนครับ เอาตัวรอดไปก่อน เพราะถ้าไม่ทำอะไรเลยจะเสี่ยงมากต่อการสูญเสียการได้ยินครับ และนอกจากอุปกรณ์แล้ว การอบรมพนักงานก็มีความสำคัญมากครับ ต้องทำให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมต้องป้องกันหู และใช้อุปกรณ์อย่างไรให้ถูกต้อง รวมถึงการติดตามผลการวัดเสียงอย่างต่อเนื่อง เพื่อเช็คว่ามาตรการที่ใช้ยังมีประสิทธิภาพอยู่หรือไม่ครับจำไว้นะครับ การป้องกันหูก็คือการป้องกันการสูญเสียการได้ยินถาวร และที่สำคัญที่สุด ความปลอดภัยของพนักงาน ก็คือหัวใจของโรงงานที่ยั่งยืนครับ ฟังมาถึง EP สุดท้ายแล้วหวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ไอเดียหรือแนวคิดดีๆนำไปประยุกต์ใช้กับโรงงานหรือองค์กรได้บ้างนะครับ อย่าลืมนะครับ เรื่องเสียงดังอาจดูแล้วไม่สำคัญ แต่แท้จริงแล้วแฝงผลเสียมากมาย และปัญหาอาจขยายวงกว้างออกไป ถ้าไม่เริ่มแก้ไขวันนี้